ลงทะเบียนรอบใหม่ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มเมื่อไหร่ เช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ได้ซ้ำเติมปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้บอบช้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้คนจำนวนมากมีรายได้ลดลง และก็ต้องการพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐมากขึ้น ส่งผลให้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ประชาชนผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ที่มีรายได้ลดลง ก็ต้องการทราบว่าการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่จะเริ่มต้นเมื่อไหร่ และจะมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็ได้รวบรวมข้อมูลล่าสุดมาฝากพ่อแม่พี่น้องกันนะคะ ซึ่งเมื่อต้นเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าสสค.และโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า สสค.มีความพร้อมจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ แต่ที่ผ่านมาต้องเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อน เพราะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะคะ แต่หากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 คลี่คลายลงในเร็วๆนี้ ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ ภายในไตรมาสที่ 4 หรือระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 อย่างแน่นอนนะคะ ด้านผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเดิม ก็จะได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานจากบัตรคนจนอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่าก๊าซหุงต้ม โดยกระทรวงการคลังได้ของงบประมาณในปีงบประมาณ 2564 ไว้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวนะคะ เบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการนี้ในปีงบประมาณ 2564 ก็จะอยู่ที่ 54,729.25 ล้านบาท โดยแต่ละปีที่ผ่านมาทางสสค.จะได้รับเงินอยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 ล้านบาท ส่วนจะพิจารณาเพิ่มเติมสวัสดิการใดหรือไม่ ทางสสค.ก็ขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีการปรับเงื่อนไขในการสมัครบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้ประกาศเงื่อนไขการลงทะเบียนรอบใหม่ไว้ เมื่อปลายปี 2562 ไว้ดังนี้นะคะ 1 จะต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ อายุ 18 ปีขึ้นไป 2. ว่างงานหรือมีรายได้ส่วนบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ 3. ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่ เงินฝากธนาคารสลากออมสิน สลากธกส.พันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ ถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินดังกล่าว จะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ 4. รายได้ต่อครัวเรือนจะถูกนำมาประกอบการพิจารณาด้วย 5. ผู้ใดมีรถยนต์จะถูกนำมาพิจารณาประกอบ หากมีรถยนต์มากถึง 2-3 คัน ถือว่าไม่สมควรได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 6. ผู้ใดถือบัตรเครดิตจะถูกนำมาพิจารณาประกอบ เพราะตามปกติคนที่มีบัตรเครดิตตามเงื่อนไขของธนาคารแห่งประเทศไทย จะต้องมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือน เท่ากับว่ามีรายได้ต่อปีเกินกว่า 100,000 บาทต่อปี อย่างไรก็ตามในเดือนกรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาระบุนะคะว่าจะมีการปรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ เช่นจะพิจารณาตัวเลขรายได้ของครอบครัวผู้ลงทะเบียน แทนการพิจารณาแต่รายได้ส่วนบุคคลนะคะ จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนได้จะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้ เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือน แทนการพิจารณารายได้รายบุคคล เช่นแต่ก่อน โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ